ดีนะครับ นะก็วันนี้จะมาขอโทษนะคุณปวินนะครับ กรณีนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ
หนักแผ่นดิน ยุยงปั่นปลุกปั่นเด็กเงาครอบครัวออกมาเด็กนำหน้าม็อบเลย แม่ตอบแต่เด็ก
เพราะฉะนั้นเนี่ย ในสังคมวันนี้มันมีแค่สองกลุ่มเท่านั้น กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ปกป้องสถาบัน พระมหากษัตริย์ กับอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องการประชาธิปไตยต้องการเปลี่ยนแปลง
พวกเรานักเรียนจึงจะยกระดับข้อเรียกร้องไปที่ต้นตอของปัญหา ผู้ที่เลือกนายณัฐพลทีปสุวรรณเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี นั่นคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
หยุดได้แล้วครับกับพฤติกรรมของท่าน
สังเคราะห์นะครับก็ทราบว่านะครับมีการสั่งงานมาจากดูไบนะฮะมาเจอบรรดาสสนะครับของพวกเขาเตรียมพร้อมที่จะให้มีการรับการเลือกตั้งนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดและยืนยันและสั่งงานให้คนของเขารุกอย่างเต็มที่บอกมีเงินสนับสนุนเต็มสูบไม่ต้องกลัวมีเงินอยู่ในประเทศ เขาก็เดินหน้าสู้เต็มที่ซึ่งก็ ผมเพิ่งเรียนไว้นะรู้จักอ้ายแมวน้อยไปนะไม่ปล่อยลูกเขานะฮะแบบนี้เป็นไงครับลูกเต็มสูบเลยนะเขาสั่งเดินเต็มสูบเลยนะครับ สุดท้ายก็มาเป็นอย่างที่ผมเรียนไว้ นะครับตอนนี้ในเชิงงานสังเคราะห์นะฮะรัฐบาลเดินเกมอะไรรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เดินเกมตั้งรับ ตั้งรับอย่างเดียวเลย นะครับตั้งรับก็ถอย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 ยิ่งถอยเขายิ่งรุก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็เรื่องของการลี้ภัยไม่ลี้ภัยไม่อนุญาตให้ลี้ภัย นะครับแล้วก็ประเด็นเกี่ยวกับการปิด Twitter ของกลุ่มปลดแอกไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับเดี๋ยวมาว่ากันในส่วนของงานวิเคราะห์ และก็กระบวนการสังเคราะห์โดยเฉพาะการ แจ้งข้อกล่าวหากับปวิน
มีคำถามว่าทำไมถึงมีเส้นทางหลักเส้นทางรองหรือไม่เขาเรียนว่าวันนั้นก็มีทั้งเส้นทางหลักและเส้นทางรองในเส้นทางรองนั้น ในเส้นทางก็จะไปผ่านกลุ่มผู้ชุมนุมจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็พิจารณาแล้วเห็นว่าตัดสินใจแล้วว่าในเส้นทางที่ใช้นั้นเป็นเส้นทางที่ที่มีความเหมาะสมมากที่สุดนะครับจะไปปรับในเส้นทางอื่นนั้นก็จะมีการวางกำลังใหม่ก็จะทำให้มีความไม่เรียบร้อยมากขึ้นนะครับก็เรียนว่าในการดำเนินการที่จะกำหนดเส้นทางใดเป็นเส้นทางเสด็จนั้นก็ได้มีการวางแผนทุกหน่วยงานต้องร่วมกันวางแผนอย่างละเอียดรอบคอบนะครับ
ดีนะครับ
ครับ
นะก็วันนี้จะมาขอโทษนะคุณปวิน
ครับ
นะครับ กรณีนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
อืม
นะครับซึ่ง เป็นไปตามมาตรา สิบสี่ วงเล็บสามนะครับเรื่องขอให้เกิด ความมั่นคงแห่งรัฐนะครับก็เป็น
เขาโพสต์เขาโพสต์ที่ไหนฮะ
โพสต์ใน Facebook ของ ตัวเขาเองครับ
อ่าส่วนตัวของเขานะฮะ
นะครับ ครับตัวเขาเองนะฮะโพสต์
นี่ เรารวบรวมมากี่โพสต์ฮะที่มีเห็นว่ามีความผิดอ่ะ
เอ่อก็ผมรวบรวมมาประมาณ สามสี่ โพสต์
ครับ
นะครับ ซึ่งเป็นความผิดที่ชัดเจนนะครับ ซึ่งพวกเราก็น่าจะรู้นะครับมันโพสต์รุนแรงมากนะในความเห็นผมนะครับ
เกี่ยวกับอะไรครับ เบื้องสูง
โพสต์คือเป็นการยุยงนะครับ
อ๋อ
ให้ประชาชนนี่กระด้างกระเดือง
ครับ
ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
นะฮะซึ่ง ซึ่งในความเห็นผมว่าถือว่าเป็นความผิด ตามกฎหมายอาญาด้วยนะนอกจากนำข้อมูลเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้ว
อือฮึ
นะครับ
ภาษีของพวกเรานะครับ
คนละคุณเคยทำอะไรแผ่นดินบ้าง
คนละ ไม่เป็นไรยังไงฝากนะครับ ปีปีนี้นะครับธันวาคม
ประชาธิปไตยลายคุกคามแต่คนอื่น ปลุกปั่นยุยงเด็กให้แตกแยก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ต้องมาขอบคุณ ไม่เอาสถาบันอยู่เมืองไทยทำไมวะไป คนดับแผ่นดิน หนักแผ่นดิน ยุยงปั่นปลุกปั่นเด็กเงาครอบครัวออกมาเด็กนำหน้าม็อบเลย หน้าตอบแต่เด็ก
เพราะฉะนั้นเนี่ย ในสังคมวันนี้มันมีแค่สองกลุ่มเท่านั้น กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ปกป้องสถาบัน พระมหากษัตริย์ กับอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องการประชาธิปไตยต้องการเปลี่ยนแปลง รัฐบาลที่มาจากเผด็จการใช่ไหมครับร่างรัฐธรรมนูญใหม่และต้องการปฏิรูปสถาบันนี่คือกลุ่มที่ต้องการเปลี่ยนแปลงถูกต้องไหมครับณวันนี้สังคมไทยเดินมาถึงเส้นทางตรงนี้แล้ว เราไม่มีทางหรอกครับในใครหลายคนที่ถามว่าทำไมเราไม่เข้าร่วมกระบวนการในการพูดคุย มีใครอยากเข้าร่วมไหมครับ มีใครอยากเข้าร่วมไหมครับ คือเราไม่สามารถไปเข้าร่วมกระบวนการตรงนี้ได้นะครับ เราต่อสู้กันมาตั้งนานพวกเราออกมากันตั้งนานพวกเรา เสียค่ารถมาพวกเราเสียแรงเสียเวลาเสียอะไรมาเราจะมาเพื่อการเจรจาแค่นี้เหรอครับ หรือเราหวังถึงว่าเราต้องการเปลี่ยนแปลงสังคมนี้ครับ เราต้องการเปลี่ยนแปลงสังคมนี้ใช่ไหมครับ ขอเสียงคนที่อยากเปลี่ยนสังคมวันนี้นะครับ
แถลงการนักเรียนเลวและ แนวร่วมองค์กรนักเรียน สืบเนื่องจากนักเรียนเลวและองค์กรนักเรียนโรงเรียนต่างๆได้จัดชุมนุมและกิจกรรมเรียกร้องให้เกิดการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในโรงเรียน รวมไปถึงในระบบการศึกษาต่อกระทรวงศึกษาธิการมาอย่างต่อเนื่อง แต่กระทรวงศึกษาธิการซึ่งนำโดยนายณัฐพลทีปสุวรรณมิได้สนใจที่จะแก้ไขปัญหาตามข้อเรียกร้องของนักเรียนขาดวุฒิภาวะและความเป็นผู้นำอ้างว่าการชุมนุมของนักเรียนมีผู้อยู่เบื้องหลังอีกทั้งยังเพิกเฉยให้นักเรียนเผชิญปัญหาต่อไป โดยที่ตนเองนั้นเพียงแต่สร้างภาพกับสื่อว่ารับฟังนักเรียน การกระทำเช่นนี้นับเป็นการดูหมิ่นนักเรียนอย่างมากไม่สมควรที่จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการอีกต่อไป จึงได้ยื่นหนังสือให้นายณัฐพลลาออกจากตำแหน่งแต่นายณัฐพลก็มิได้ดำเนินการใดๆหากการเรียกร้องกับกระทรวงศึกษาธิการเกี่ยวกับปัญหาที่อยู่ภายใต้การรับผิดชอบของกระทรวงนั้น มิได้ทำให้ระบบการศึกษาพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นพวกเรานักเรียนจึงจะยกระดับข้อเรียกร้องไปที่ต้นตอของปัญหาผู้ที่เลือกนายณัฐพลทีปสุวรรณเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีนั่นคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ดังนั้นนักเรียนเลวและองค์กรแนวร่วมจึงประกาศจัดชุมนุมครั้งใหญ่ของนักเรียนขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อยกระดับการเรียกร้องให้เสียงของนักเรียนไปถึงผู้อยู่เบื้องหลังทุกคน
หรือท่านติดป้ายไว้เพียงสวยหรู ในความเป็นจริงแล้วท่านต้องเตือนสติเสมอว่าคนนนท์คือลูกหลานชาวนนท์คือลูกหลานของคนนนท์โดยแท้ท่านควรจะหยุดได้แล้วครับกับพฤติกรรมของท่าน พวกเราไม่ได้แผ่วนะครับน้องๆนิสิตไม่ได้แผ่วแต่ท่าน จะเจอของจริงของใหญ่ในไม่ช้านี้หากท่านยังดำรง นิสัยนะพฤติการสันดานแบบนี้ ก็คงมีคนมาไล่ท่านทุกวันครับ เพราะท่านอย่าลืมว่า โรงพักจากภาษีประชาชนจังหวัดนนท์มีเสรีภาพทุกตารางนิ้วครับ
ในที่สาธารณะเนี่ยตรงนี้เป็นที่สาธารณะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตามกฎหมายแล้วเนี่ย เราก็ต้องมีการแจ้งต่อเจ้าพนักงานผู้รับแจ้ง
ค่ะ
ก่อนเริ่ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
อันนี้น้องก็ไม่มีการแจ้ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายซึ่งเดี๋ยวเราก็ไปพิจารณากันที
ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็บันทึกภาพบันทึกกิจกรรมไว้นะครับ
อ่าแล้วน้องจะยุติเลยไหมคะหรือยังไงคะ
ก็แล้วแต่น้องนะครับแต่ผมแจ้งไปแล้วให้ยุติภายใน สิบแปดนาฬิกานะครับถ้าไม่ยุติเดี๋ยวก็มีขั้นตอนต่อไปครับ ครับเดี๋ยวเรามีขั้นตอนตามกฎหมายครับความตามหมด
ตอนนี้
ได้ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้บรรดาแกนนำที่เคยถูกดำเนินคดีของเขตปทุมวันนะครับ
แล้ว
มีประมาณกี่คนนะครับ
อะไรนะฮะ
ในส่วนของแกนนำที่เคยมียังยังมีโดนดำเนินคดีอะค่ะมีอีกกี่รายคะที่ยังไม่เข้ามอบตัวเลย
ที่เคยถูก
อ๋อตอนนี้ยังยังไม่ทราบจำนวนครับแต่ที่ผ่านมาก็น่าจะหมดน่าจะหมดช่วงนี้
อ๋อแต่ถ้ามีใครมีหมายมีอะไรก็ให้เข้ารายงานตัว
ครับเดี๋ยวรายงานตัวครับ ครับถ้าได้หมายก็ต้องรายงานตัวครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ เราจะใช้เสียงของประชาชนอย่างเรา ต่อให้ไม่มีอำนาจมากกว่าเขาหรือเท่าเขา แต่หนูเชื่อมั่นในเสียงประชาชนของทุกคนที่ต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมและประชาธิปไตย ว่าสักวันหนึ่งเขาต้องรับฟังเสียงของเราบ้าง
ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราก็เห็นการแสดงความคิดเห็น นะครับของฝ่ายต่างๆทั้งการชุมนุม นะครับที่เกิดขึ้น นะครับซึ่งทางรัฐบาลก็มีการเตรียมพร้อมรับมือกลุ่มผู้ชุมนุมนะที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับอย่างเต็มรูปแบบ หลังจากที่มีการประกาศชุมนุมใหญ่เกิดขึ้น นะครับในขณะที่สถานทูตของสหรัฐอเมริกาออกมายืนยันนะฮะว่าการลี้ภัย ในสหรัฐอเมริกานั้นไม่เป็นความจริงหลังจากที่มีการออกมาเปิดเผย นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยสถานทูตอเมริกันนะก็ออกมายืนยันว่าคนที่จะลี้ภัยอยู่ในสหรัฐอเมริกานั้นต้องอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วเท่านั้น นะครับและจนจนถึงขณะนี้เนี่ยกำลังมีการเลือกตั้งประธานาธิบดียังไม่ได้มีการพิจารณาว่าจะให้ใครเข้าไปอยู่ในสหรัฐอเมริกาแล้วจะทำการลี้ภัยแต่อย่างใด นะครับสาเหตุจะให้ลี้ภัยได้ประเทศต้องมีภัยฮะเมื่อประเทศไม่มีภัยก็ลี้ภัยไม่ได้ นะครับนั่นหมายความว่าการเข้าไปลี้ภัยคงเป็นไปด้วยความยากลำบากแหละนะฮะสรุปคือสหรัฐอเมริกาไม่ให้ นะครับที่จะให้มีการลี้ภัยก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาก็เคยออกแถลงแล้วนะครับ ว่าเอาเรื่องของการให้การสนับสนุนม็อบในประเทศไทยนะครับซึ่งคราวนี้สหรัฐอเมริกาก็ออกมายืนยันอีกครั้งว่าเขาไม่เคยให้การสนับสนุนไม่เคยให้การลี้ภัยแต่อย่างใดนะคงเป็นข้อยืนยันอย่างที่ผมเรียนไว้ว่า สหรัฐโดยทางรัฐบาลแล้วไม่ได้ให้การสนับสนุนแต่อย่างใด นะครับส่วนปวินหลังจากที่มีการ นะฮะ เรียกว่าหมิ่นพระบรมเดชานุภาพกุข่าวสร้างสถานการณ์เยอะแยะเลยฮะตั้งกลุ่มขึ้นมา คนที่เข้าไปอยู่ในกลุ่มของปวินเนี่ย ก็มีกลุ่มที่ต่อต้านและสนับสนุนในกลุ่มต่อต้านโดยส่วนใหญ่ผมก็จะมวนนั้นเข้าไปดูดูจะทำยังไงกันจะพูดโพสไปเรื่อย นะครับตอนนี้กลุ่มไทยภักดีก็ทนไม่ไหวก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับปวิน ซึ่งก็เป็นคนเหมือนไม่ค่อยปกตินะผมว่านะปล่อยข่าวนั่นเขียนข่าวไปเรื่อยฮะไปโพสต์ในโซเชียลมีเดีย ก็จะมีคนชอบคนใช่ นะครับตอนนี้ก็ถูกแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับส่วน Twitter นะครับของกลุ่มปลดแอกตอนแรกก็บอกว่าถูกปิดไปนะใช้ไม่ได้ต่อมาก็กลับมาใช้ได้ตามปกติ นะครับสิ่งนี้ก็เป็นปรากฏการณ์เรื่องของเอ่อ ที่ปรึกษานะครับจะเชิญบรรดานายกรัฐมนตรีมาเป็นที่ปรึกษานะครับก็ปรากฏว่าคุณชวนก็บอกว่าจะใช้ความพยายามในการเจรจาไปจะพยายามไปพบกับพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์พบแต่ละท่าน เพื่อหารือว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไร นะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับสำหรับงานวิเคราะห์สถานการณ์ตอนนี้กำลังงวดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจริงๆมันควรจะจบตั้งแต่วันที่สามนะครับพฤศจิกายนไม่เกินถึงอย่างที่ผมเรียนนะไม่เกินวันที่สิบต้องจบแล้ว เพราะตามหลักสถิติแล้วเนี่ยหลังจากวันที่สิบสามพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยนะครับประเทศจะต้องสงบ จับตามองให้ดีแล้วกันนะครับว่าประเทศจะไปทิศทางไหนมีแนวทางอย่างไรแต่ที่ผมยืนยันนะว่าทุกอย่างมันมีสถิติ นะครับถ้าในเชิงปรากฏการณ์ก็บอกว่าจะมีการชุมนุมใหญ่เกิดขึ้นจะมีการเคลื่อนไหวใหญ่เกิดขึ้นการเคลื่อนไหวใหญ่ครั้งนี้ นะครับจะมีการทำจดหมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับอ้างโน่นนี่นั่น เล่นงานสถาบันเป็นสำคัญ นะครับแล้วก็พยายามเรียกตั้งข้อเรียกร้องคือหนึ่ง ขับไล่พลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ต้องลาออกนะครับประการที่สองนะครับต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประโยชน์สำหรับฝ่ายเขามากที่สุด นะครับแล้วก็ประการที่สาม ต้องมีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับสามประการช่วงนี้ก็มีการดีเบตกันนะก็สองฝ่ายว่ากันไปว่ากันมาว่ากันมาแล้วก็ว่ากันไปเถียงกันไปเถียงกันมาออกทีวี บางคนก็ชอบบางคนก็ใช่บางคนก็สะใจว่ากันไปนะครับนั่นคืองานวิเคราะห์ส่วนงานสังเคราะห์ตอนนี้เป็นอย่างไรในงานสังเคราะห์นะครับก็ทราบว่านะครับมีการสั่งงานมาจากดูไบนะฮะมาเจอบรรดาสสนะครับของพวกเขาเตรียมพร้อมที่จะให้มีการรับการเลือกตั้งนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดและยืนยันและสั่งงานให้คนของเขารุกอย่างเต็มที่บอกมีเงินสนับสนุนเต็มสูบไม่ต้องกลัวมีเงินอยู่ในประเทศ เขาก็เดินหน้าสู้เต็มที่ซึ่งก็ ผมเพิ่งเรียนไว้นะรู้จักอ้ายแมวน้อยไปนะไม่ปล่อยลูกเขานะฮะตอนนี้เป็นไงครับลุกเต็มสูบเลยนะเขาสั่งเดินเต็มสูบเลยนะครับ สุดท้ายก็มาเป็นอย่างที่ผมเรียนไว้ นะครับตอนนี้ในเชิงงานสังเคราะห์นะฮะรัฐบาลเดินเกมอะไรรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เดินเกมตั้งรับ ตั้งรับอย่างเดียวเลย นะครับตั้งรับก็ถอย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 ยิ่งถอยเขายิ่งรุก นะครับการที่พลเอกประยุทธ์บอกจะทำประชามติก่อนโน่นนี่นั่นจะแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่ นะครับลงกฎหมายทำประชามติไปเพื่อซื้อเวลาหวังให้ยาวที่สุด นะครับแล้วก็เกมตอนนี้ฝั่งสภาคุณชวนก็จะไปคุยกับ อดีตนายกรัฐมนตรีจะตั้งกรรมการสมานฉันท์ขึ้นมาที่เหลือก็ด่ากันไปด่ากันมาด่ากันมาแล้วก็ด่ากันไป ฝ่ายต่อต้านก็ไม่ยอมรับกรรมการสมานฉันท์ของคุณชวน นะครับนั่นหมายความว่ากรรมการสมานฉันท์ไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับไปเชิญสมชายสมชายก็คนของญาติผู้พี่ของไอ้แมวก็ไม่มาไม่มาก็คงสะท้อนให้เห็นงานนี้ไม่มีทางหรอกนะครับ เกมหน้าไพ่ตอนนี้นะครับฝ่ายต่อต้านที่สั่งงานมาจากดูไบผ่านสองพรรคการเมืองเขาสั่งเร่งปฏิกิริยาอย่างเต็มรูปแบบนะครับทั้งการชุมนุมประท้วงนอกสภาในสภาก็พยายามปลุก ปฏิวัติชาวนารัฐบาลแก้ไขปัญหาด้วยการ ค้ำประกันราคาข้าว นะครับไม่ให้ราคาตกต่ำ <coughs> นะครับ แล้วก็ตอนนี้ขอแก้รัฐธรรมนูญเขาก็ให้พลเอกประยุทธ์ก็ไปทำประชามตินะครับเกมตอนนี้จึงเป็นฝ่ายรับสถานการณ์ถ้ายังเดินเกมแบบนี้ต่อไปความเสียหายจะเกิดขึ้นกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับเพราะว่าเขาจะสร้างปมสร้างประเด็นสร้างเงื่อนไขนะครับจะต้องให้ปฏิบัติตามต้องโน่นนี่นั่น นะครับเรื่อยๆแล้วพอเวลาไปทำตามปุ๊บไม่ว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญพอมีการตั้ง ประทำประชามติขึ้นมาเขาก็บอกว่าเขาไม่ยอมรับ นะครับพอพลเอกประยุทธ์ต้องลาออกแต่ว่าการจะลาออกจะต้องมีเงื่อนไขโน่นนี่นั่นเขาก็ไม่ยอมรับ นะครับบอกต้องการให้เกิดการสมานฉันท์นะมาพูดคุยกันเพื่อแก้ไขปัญหาเขาก็ไม่เอา นะครับทั้งที่เป็นข้อเสนอเองนะครับจะแก้รัฐธรรมนูญ เขาก็ไม่เข้าร่วมในการแก้รัฐธรรมนูญนะครับสิ่งเหล่านี้เคยเกิดไม่ขึ้นมาก่อนตลอดระยะเวลา แปดสิบแปด ปีไม่ใช่ครั้งแรกนะครับเกิดแบบนี้มาโดยตลอด และรูปแบบการเกิดแบบนี้เกิดตั้งแต่อดีตตราบจนถึงปัจจุบัน การเกิดจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้พลเอกประยุทธ์กำลังเป็นรองรองมาเรื่อยๆๆถึงแม้ว่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหากับแกนนำก็ตามนะครับยิ่งนานวัน สถาบันก็จะถูกใส่ร้ายป้ายสีไปเรื่อยๆโจมตีไปเรื่อยๆอ้างเหตุในการโจมตี นะครับทำให้ความน่าเชื่อถือของสถาบันนั้นลดลงทั้งปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในประเทศ นะครับเรื่องนี้น่าเป็นห่วงนะครับ สำหรับทางออกในเชิงงานสังเคราะห์ผมยืนยันเหมือนเดิมฮะหลักของมันก็คือมีการสั่งงานจากดูไบนะครับผ่านสองพรรคการเมืองเท่านั้นนะไม่มีอะไรมากกว่านั้นนะ นะครับแล้วก็วิธีการจะสงบจบลงได้นะครับต้องใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหา ทางออกทางเดียวฮะ ยุทธการไตรรงค์จะใช้วิธีการถอย นะครับยื้อเวลาจะใช้วิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญตั้งกรรมการปรองดอง ไม่มีทางสำเร็จ นะครับ ไม่มีทางสำเร็จเลยนะฮะผมเรียนว่าไม่มีทางสำเร็จเลยยิ่งทำยิ่งพันเป็นวัวพันหลัก นะครับยิ่งทำยิ่งส่งผลทำให้สถานการณ์นั้นเลวร้ายลง นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลานี้ถึงแม้ว่าเราจะผ่านระยะเวลาวันที่สิบสามนะครับ เดือนพฤศจิกายนไปได้แต่สิ่งที่ตามมาก็คือมันจะเป็นดินพอกหางหมูครั้งใหญ่ นะครับถ้ารัฐบาลไม่แก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ มาแก้ปัญหาที่ปลายเหตุมาแก้ตามข้อเรียกร้องอย่างที่วิษณุเครืองามบอกไว้จะเจรจากับคนภายหน้าหรือเจรจากับคนที่อยู่เบื้องหลัง จะเจรจากับใครซึ่งตอนนี้ทราบว่าเขาไม่เจรจานะครับเขารุกเพราะเขาได้เปรียบเขาเอาคืนทุกเม็ดเขาจะบุกกระทรวงศึกษาธิการอีกนะครับหลังจากที่คนของเขาถูกไล่ หลังจากที่กระทรวงศึกษาธิการเนี่ย จะมีการปฏิรูป เรื่องของประวัติศาสตร์ใหม่ นะครับจะเอาวิชาประวัติศาสตร์เข้าใส่เขาก็จะบุกแล้วบอกว่าเนี่ยไม่ใช่เป็นการปฏิรูปจะบุกเล่นงาน นะครับกระทรวงศึกษาธิการเป็นหลักเพราะเคยไปไล่คนของเขาในสมัยกปปสนะครับก็จะชุมนุมใหญ่เล่นงานสถาบันเล่นงานพลเอกประยุทธ์ไม่ยอมรับผล นะครับการจับปล่อยจับเผ็ดออกมาปล่อยก็บุกอีกจับมาก็ปล่อยก็บุกอีกนะฮะ ทำให้สถานการณ์ของเขาเขาไม่กลัวนะครับเพราะหลักที่เกิดขึ้นก็คือผมเรียนมาเสมอนะฮะว่า วัยรุ่น มีความกล้าหาญ แต่มันขาดปัญญา นะครับนั่นหมายความว่าเกมเนี้ยนะฮะยิ่งเดินยื้อเท่าไหร่คนที่เสียหายที่สุดคือสถาบันนั่นเอง นะครับเรื่องของประวินนะครับตอนนี้มีความจำเป็นตอนนี้คนก็ทนไม่ไหว แจ้งจับปวินละ นะครับบางคนถามว่าแล้วจะเป็นยังไงต่อไปเรื่องของปวินนะครับเรื่องของปวินจากนี้ไป นะครับถ้าหากปวินเดินทางเข้ามายังประเทศไทย นะครับก็ต้องถูกแจ้งข้อกล่าวหา จะมีการออกหมายเรียกไปยังบ้านพักถ้าไม่มีไม่มาก็ต้องออกหมายจับนะครับหรือจะขอออกหมายจับเลย นะครับหรือจะขอให้ทาง ตำรวจสากลทำการจับกุมนะฮะมาดำเนินคดีแจ้งข้อกล่าวหาก็ได้ฮะอยู่ที่กระทรวงการต่างประเทศอัยการสูงสุด ทำการพิจารณานะครับสิ่งเหล่านี้ก็คงเป็น งานสังเคราะห์นะครับสรุปปวินก็โดนอีกคดีไม่ใช่คดีแรกสำหรับปวินนะสมศักดิ์ก็โดนโดนหลายคดีแล้ว นะฮะคนเหล่านี้ก็เป็นผู้ต้องหา นะครับที่กระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ยุยงปลุกปั่นตามมาตราหนึ่งหนึ่งหก นะครับเรื่องสังเคราะห์ก็น่าสนใจฮะสรุปก็คือว่ารัฐบาลโดยรวมภาพที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ถึงแม้กระทำความผิดจับไปกระทำความผิดจับไปนานวันนานวันนี่มันกี่เดือนนะสี่เดือนแล้ว นะครับสภาวะเศรษฐกิจก็แก้ไม่ได้นะครับสถาบันก็ได้รับความเสียหายจากคำโกหก สิ่งที่หุ้นส่วนช่วยกันได้ก็คือพยายามเอาความจริงฮะไปพูด เพื่อที่จะจะชนะคำโกหกให้ได้ด้วยการพึงเอาชนะคำโกหกด้วยการพูดความจริง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
แล้วก็อาจจะโกรธกัน ว่าทำไมพระเจ้าอยู่หัวพูดการเมือง ความจริงพระเจ้าอยู่หัว ไม่มี มีสิทธิ์นะ ความจริงพระเจ้าอยู่หัวก็เป็น เป็นคนไทยคนหนึ่ง มีสิทธิ์และเสรีภาพ แต่ว่ามีรัฐธรรมนูญที่บังคับ มีรัฐธรรมนูญบังคับแต่ละท่านทุกคนทุกคนก็มี รัฐธรรมนูญบังคับจะต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญทั้งนั้น จะเป็น ทูตจะเป็น รัฐมนตรี จะเป็น ตาสีตาสาใครก็ตาม ก็อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญพระเจ้าอยู่หัวก็อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ แต่มี ในรัฐธรรมนูญว่า ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพ ก็พูดได้ อย่างนี้ก็ขอถือสิทธิเสรีภาพภายใต้รัฐธรรมนูญที่จะพูดอย่างนี้ ถ้าอยากจะเอาโทษก็เอาโทษได้ ลองลองไปหาข้อหา แล้วก็ก็ยอมรับว่าจะมี ก็ก็จะยอม ยอมฟังข้อหาต่างๆอันนี้เป็นวงเล็บ
ลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ทุกอย่างก้าวที่พระองค์ทรงก้าวพระบาท ทุกหยดหยาดพระเสโทที่รินไหล เพื่อฟ้าเพื่อดินหรือเพื่อใคร หากไม่ใช่ เพื่อคนไทยเพื่อปวงประชา ต่อจากนี้เราจะก้าวตามรอยพระบาท จะไม่คลาดขยาดกลัวความชั่วช้า ก้าวไปทำแต่ความดีมีศรัทธา ก้าวยังกล้าไปด้วยกันไม่หวั่นไหว แผ่นดินไทยคงร่มเย็น เป็นสุขกว่านี้ ถ้าน้องพี่ ทุกหนแห่งร่วมแรงร่วมใจ ก้าวไปตามรอยพระบาทตลอดไป เทิดทูนองค์พระภูมิพลไว้ตลอดกาล ถึงวันนี้จะไม่มีพระองค์อีกแล้วแต่ยังทรงเป็นดวงแก้วสถิตเพลิดเพลวอยู่ในหัวใจ ขอปฏิญาณจวบจนวันชีพสลายก้าวตามรอยพระบาทไปเพื่อแผ่นดินไทยเพื่อพระราชา ขอปฏิญาณจวบจนวันชีพสลาย จะก้าวตามรอยพระบาทไป เพื่อแผ่นดินไทย
ถ้า ไม่สามัคคีกัน ไม่ปรองดองกัน ประเทศชาติล่ม เมื่อล่ม เราจะไปอยู่ที่ไหน
เพื่อพระราชา
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง Vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง วิหก Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ Vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะและกดไลฟ์นะครับและกดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Line นะฮะของ วี หก ก็สามารถเข้าได้นะฮะ แอท vihoknews ครับ